อุ้ย อ่ะ PowerPoint ขึ้นแล้วเนาะ ทวนตรงนี้นะทวนตรงนี้อีกครั้งนะหลายรอบแล้วแต่ยังไม่บอกเนาะไอ้หลายรอบเนี่ยคนมันไม่เข้าใจก็มีอยู่เนาะหลายรอบแล้วนะเอาใหม่นะเลนนูนนะครับเลนนูนเวลาเราวางวัตถุไว้เราวางไว้ตำแหน่งต่างๆนะครับมันจะมีอยู่5ตำแหน่งตำแหน่งแรกวางไว้หลัง C ตำแหน่งที่2วางไว้ที่ C ตำแหน่งที่3วางไว้ระหว่าง C กับ F ตำแหน่งที่4วางไว้ที่ F แล้วตำแหน่งที่5วางไว้หน้าเลนหรือว่าระหว่างอยู่กลางระหว่าง F กับเลนที่เขาเรียกตำแหน่งหน้าเลนนะครับเราจะวางไว้5ตำแหน่งภาพที่เกิดจะมี5ลักษณะ นะฮะ5ลักษณะต้องได้นะเวลาโจทย์ถามนะครับจะคำนวณหรือไม่คำนวณแล้วแต่เราจะได้ตอบได้นะครับแล้วก็ F เป็นครึ่งหนึ่งของ C C คืออะไร C คือจุดศูนย์กลางของโค้งของเลน นะครับเอาละคราวนี้ถ้าเราวางไว้หลัง C นี่นะครับดูสีดำนี่นะครับลากขนานมาแล้วมันมาตัดตรงนี้ใช่ไหมสองเส้นนี้นะมาตัดกันตรง ที่สีดำๆเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันตัดก่อนถึง C ครับแสดงว่าลูกศรดำๆเนี่ยมันจะสั้นมันจะไม่ยาวครับ มันก็หมายว่าเกิดภาพเล็กนั่นเองแสดงว่าเกิดภาพเล็กและเป็นภาพจริงนะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามของเลนเลนมันใสนะครับภาพต้องทะลุมาอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นนี่อยู่ด้านหลังก็ต้องเป็นภาพจริงหัวตั้งหัวกลับนะขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ ระยะเมื่อขนาดมันเล็กกว่าวัตถุระยะภาพสังเกตดูระยะภาพมันจะสั้นกว่าระยะวัตถุครับ นะต่อมานะครับถ้าเราวางไว้ตำแหน่งที่2วางไว้ที่ C วางไว้ที่ C ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นสีแดงนะครับเราสังเกตดูถ้าเราวางวัตถุไว้ที่ C ภาพก็จะมาเกิดที่ C ครับสำหรับเลนนูนตรงนี้นะครับเอาวางไว้แสดงว่าเมื่อมันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันก็แสดงว่าระยะภาพกับระยะวัตถุเท่ากันอันที่1นะ มันก็เลยส่งผลให้ขนาดของวัตถุกับขนาดของภาพเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นเป็นภาพจริงหัวกับขนาดเท่า ต่อมาเราวางไว้ที่ระหว่าง C กับ F นะสีเขียวนี่นะครับ C กับ F ลากมามันจะมาตัดกันที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมว่ามันตัดกันหลัง C ถ้าตัดกันหลัง C ภาพมันจะใหญ่มากเลยลูกศรมันจะยาวมากเลยแสดงว่าเป็นภาพหัวกลับเป็นภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่ ได้3กรณีแล้วนะ เสร็จแล้วสังเกตดู3กรณีนี่เหมือนกันตรงไหนตรงที่ว่ามันได้ภาพจริงหัวกลับ มีขนาดเล็กขนาดเท่าขนาดใหญ่นะคราวนี้ถ้าเราวางไว้ที่ F เลยโฟกัสเลยมันก็จะไปเกิดที่ระยะอนันต์คือดูสีม่วงนะครับมันจะขนานเส้นสีม่วง2เส้นเนี่ยมันจะขนานกันไปตลอดมันจะเกิดภาพที่ระยะอนันต์ขนาดภาพก็จะเกิดเป็นขนาดอนันต์อันนั้นจะมองภาพเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนก็ต้องเป็นภาพจริงใช่ไหมเพราะมันดูจากภาพจากสามกรณีนี้แล้วมันต้องเป็นภาพจริงแต่มันใหญ่มากเท่านั้นเอง นะเป็นภาพจริงหัวกลับ ขนาดอนันต์ระยะก็อนันต์นะครับ คราวนี้ กรณีสุดท้ายกรณีที่5ที่ต้องให้ระวังก็คือกรณีที่วางไว้หน้าเลนสีน้ำเงินเนี่ยครับมันจะบานออกมันจะไม่ตัดครับ มันจะไม่มีทางตัดมันบานพอมันบานปุ๊บเราก็ต่อเส้นถ้าการต่อเส้นก็แสดงว่าเราสมมุติแล้วล่ะสมมุติก็ต้องเป็นภาพเสมือนแล้วล่ะเสมือนภาพที่เกิดขึ้นนี่นะครับตามองเห็นแต่เอาฉากรับไม่ได้นะครับต้องเข้าใจก่อนนะถ้าเราเอาผ้าขาวๆมาวางไว้ตรงนี้ภาพไม่เกิดนะครับแต่ถ้ามาวางไว้หลังเลนเนี่ยเกิดหมดเลยมันจะเกิดภาพเหมือนฉายหนังเลยแต่ถ้าเกิดว่าวางไว้ตรงนี้นะกรณีที่5เนี่ยไม่เกิดภาพแต่ถามว่าตามองเห็นไหมมองเห็นครับ เอางี้ละกันถ้าใครบอกไม่เข้าใจกระจกเงาเรียบที่เราส่องหน้าทุกวันทุกวันเนี่ยทุกเช้าเนี่ยส่องหล่อส่องสวยเนี่ยนะครับภาพที่เห็นในกระจกเป็นภาพเสมือนครับ แล้วเธอเห็นตัวเธอในนั้นกระจกไหมล่ะเธอเห็นใช่ไหม แต่เธอเห็นนะแต่ถ้าเธอเอาฉากขาวๆไปวางไว้หลังกระจก มันจะมีภาพไปอยู่บนฉากขาวๆนั้นไหมไม่มี ตามองเห็นอยู่ในกระจกแต่เอาผ้าขาวๆไปวางไว้หลังกระจกภาพไม่เกิดเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ผ้าขาวๆนั้นเลยโอเคไหมนี่แหละนะเพราะฉะนั้นภาพเสมือนตามองเห็นนะครับแต่ไม่เกิดภาพนะเอาฉากไปรับไม่เกิดภาพมันเป็นภาพเสมือนขนาดใหญ่หัวตั้งเห็นไหมว่าอันอื่นเขาหัวกลับหมดแต่นี่หัวตั้งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นกรณีที่5เนี่ยข้อสอบก็เลยออกบ่อยๆหลายกรณีเพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเลนนูนแล้วได้ภาพเสมือนขนาดใหญ่ต้องรู้ทันทีเลยนะว่าวางวัตถุไว้หน้าเลนจำตรงนี้ไว้เผื่อเจอข้อสอบจะได้ไม่ต้องคำนวณตอบมันไปเลยนะครับ เอาละทีนี้เลนนูนเนี่ยนะครับมันจะให้ผลทุกอย่างที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับอะไรเหมือนกับกระจกเว้า กระจกเว้าก็จะให้ส่งภาพเหมือนกันหมดคือเป็นภาพอะไรภาพจริงหัวกลับ4กรณีมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดเท่าขนาด infinity นะอนันต์หมดเลย แล้วก็กรณีที่5ของกระจกเว้ามันก็จะได้ภาพเสมือนขนาดใหญ่หัวตั้งเหมือนกันเลย นะเพราะฉะนั้นเลนนูนจะเหมือนกับกระจกเว้าคราวนี้ มาดูเลนเว้าบ้างนะครับเลนเว้าเหมือนเดิมนะเราตั้งไว้5ตำแหน่งเนาะถ้าเราวางไว้หลัง C นะครับเลนเว้าเนี่ยมันจะเป็นไงมันจะไม่รวมแสงมันจะกระจายแสงเลนนูนนี่รวมแสงเลนเว้าจะกระจายเพราะฉะนั้นเวลาแสงมามันกระจายออกครับเราก็ต้องสมมุติเส้นขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะให้อีกเส้นมาตัดได้ไงถ้าเราไม่สมมุติเราก็ไม่มีจุดตัดนะพอมันตัดมาสังเกตดูไม่ว่าเส้นไหนนะไม่ว่าจะสีอะไรนะตำแหน่งไหนแล้วแต่ใน5ตำแหน่งนี้นะครับมันจะตัดอยู่แถวๆเนี่ยที่ผมชี้เนี่ย ถ้าตัดอยู่แถวๆนี้แสดงว่าภาพมันอยู่ฝั่งเดียวกับวัตถุครับมันไม่ได้อยู่ข้างหลังเลยใช่ไหมข้างหลังเลนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันอยู่ข้างหน้าหมดแสดงว่าเลนมันใสๆแต่ภาพมาเกิดฝั่งเดียวกับวัตถุแสดงว่าเกิดจากการสมมุติทั้งนั้นเลยครับ พอสมมุติมาก็เป็นภาพเสมือนทุกกรณีแล้วสังเกตดูนะภาพที่เกิดขึ้นเล็กกว่าวัตถุทุกอันเลยทุกสีเลย นะครับเพราะฉะนั้นเลนเว้าก็จะให้ภาพเสมือนทุกกรณีและเป็นภาพหัวตั้งขนาดเล็กครับ ซึ่งเลนเว้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับกระจกนูนทุกประการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอกระจกนูนเราก็นึกถึงเลนเว้ากระจกเว้าให้นึกถึงเลนนูนนะเราจำแค่2อย่างพอไงครับอย่าไปจำ4อย่าง นะจำแค่2อย่างแล้วเราก็ เทียบเอานะครับเราก็จะได้หมดนะครับด้วยเวลาที่จำกัดเนาะคราวนี้ก็ สูตรที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ถ้าเราหาโฟกัสหาระยะวัตถุหาระยะภาพเราจะใช้สูตรนี้นะครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน u บวก1ส่วน v นะครับ u นี่เป็นบวกเสมอไม่ว่าเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน u เป็นบวกนะใส่เครื่องหมายบวกได้เลย แต่ v เนี่ยนะครับถ้าเป็นภาพเสมือนเราจะใส่ลบ ถ้าเป็นภาพจริงเราจะใส่บวกนะครับ เพราะฉะนั้นเธอจะรู้ไงเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน เธอก็ต้องแม่นไอ้สี่กรณีตะกี้สี่กรณีห้าตำแหน่งตะกี้ ก็มีเลนนูนเลนเว้ากระจกนูนกระจกเว้าสี่กรณีนะเธอต้องแม่นแล้วเธอจึงจะรู้อ๋อครูไก่สอนมาว่าเป็นภาพเสมือนนะอ๋อเป็นภาพจริงนะเธอจะได้ใส่เครื่องหมายถูก แต่ถ้าเธอไม่แม่นตรงนั้นเธอก็จะใส่เครื่องหมายสเปะสปะแล้วตรงนี้นะครับU นี่เป็นบวกเสมอ V นี่เป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้แล้วแต่เป็นภาพอะไรนะครับ ส่วนโฟกัสนี่นะครับ ภาพเสมือนเราใส่เป็นลบนะครับ ภาพเสมือนเราใส่เป็นลบแต่ยกเว้นกรณีที่ 5 เท่านั้นนะครับ ที่ 5 ของเลนนูนกับกระจกเว้า ที่เฉพาะโฟกัสที่เราจะใส่เป็นบวก แม้ว่า V เราจะใส่เป็นลบ แต่ F ต้องใส่เป็นบวกเสมอ นะครับ เตือนตรงนี้ไว้เป็นข้อยกเว้นนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากสูตรตะกี้ในใช้การคำนวณแล้ว เราจะใช้ตัว m กำลังขยายนะครับกำลังขยายตรงนี้จะเท่ากับ v ส่วน u นะหรือเป็น i ส่วน o หรือ h ส่วน h prime ได้แล้วแต่นะครับนี่นะครับ แล้วมันก็จะมีอีกนะครับมีข้างล่างนี่เนาะ นะ m เท่ากับ i ส่วน o เท่ากับ v ส่วน u เนี่ยข้างบนนี่แล้วนะ แล้วมันก็จะมีต่อมาว่า v ลบ f ส่วน f หรือ f ส่วนด้วย u ลบ f สองสูตรหลังเนี่ยจะจำสับกันประจำเพราะฉะนั้นให้จำง่ายๆว่า v จะไม่อยู่ข้างล่าง เห็นไหม u จะไม่อยู่ข้างบน โอเคไหม มันจะได้เลย นะครับ เพราะมันมี f กับ u อ่ะมี f กับ u มี u f กับ v เท่านั้นแหละนะ เพราะนั้นถ้ามีจับคู่ f กับ v เรารู้เลยว่า v ต้องอยู่ข้างบน <laughs> นะ แล้วถ้าเกิด f จับคู่กับ u u ต้องอยู่ข้างล่าง โอเคไหมเนี่ย เราก็จะได้สูตรออกมานะ นี่คือสูตรกำลังขยาย m เวลาเราคำนวณจับคู่นะ เช่น สมมตินะ เขาไม่ได้ถามกำลังขยายหรอก แต่เขาให้โฟกัสมา สมมุติให้โฟกัสมา แล้วก็ให้ u มา แต่ถาม v ถ้าเราไม่ใช้สูตรตะกี้นะเราก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกัน แต่สูตรนี้จะยากกว่าเนาะตามนั้นแหละนะครับ ก็จะจับคู่มานะครับ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปหมดแล้วนะ สอนไปหมด คราวนี้มาดูเรื่องการกระจกเงานิดนึง มันเป็นเรื่องของการสะท้อนเนาะ การสะท้อนเนี่ยมันจะมีกฎว่ารังสีตกกระทบจะต้องเท่ากับรังสีสะท้อน รังสีตกกระทบกับรังสีสะท้อนต้องวัดจากเส้นปกติเสมอนะครับ วัดมาว่ากลางเท่าไหร่กลางเท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็กฎข้อที่2ก็คือมันต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน มันมีอยู่แค่2ข้อเท่านั้นสำหรับการสะท้อน นะ มีกฎอยู่2ข้อนะ แล้วการสะท้อนในกระจกเงาราบเนี่ยนะครับนะก็จะกลับจากซ้ายเป็นขวา เราเรียกว่าปัสสาวะภาควิโลม จากด้านซ้ายเป็นด้านขวายกมือขวากลายเป็นมือซ้ายในภาพนะครับนะเราเรียกว่าปัสสาวะภาควิโลมนะ กระจกเงาราบนี้นะจะเป็นภาพเสมือนแล้วก็จะให้ขนาดภาพเท่ากับขนาดวัตถุเสมอ ระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุเสมอนะครับ นี่ปัสสาวะภาพวิโลมนะครับ เสร็จแล้วก็ เวลาเรามีกระจกสองบานมาทำมุมกันเนาะเราจะถามว่ามันจะเกิดภาพอยู่ในกระจกทั้งสองบานนะกี่ภาพ เราจะใช้สูตร n คือจำนวนภาพเท่ากับ 360 หารด้วยซีต้าลบ1นะครับเอา 360 ลบด้วยมุมอ่ะมันทำมุม 45 ก็ลบ 45 มันทำมุม 30 ก็หารด้วย 30 องศาตรงนี้นะครับนะทำมุมเท่าไหร่ก็เอามาหาร แล้วลบออก1ที่ลบออก1เพราะว่าตรงรอยประกบระหว่างกระจก2บานมันจะเกิดภาพเป็นภาพเดียว นะครับก็เลยต้องลบ1ออกไปมันไม่ได้เกิด2ภาพอะครับนะ อันนี้สอนไปหมดแล้วนะสอนไปหมดแล้วนี่ไปหมดแล้วครับ กระจกไปแล้วนะแล้วก็ เรื่องกล้องโทรทัศน์นี่นะครับกล้องโทรทัศน์เนี่ยมันก็จะมีเลนส์อยู่2เลนเนาะมีเลนที่หันไปทางวัตถุเราเรียกเลนวัตถุนะแล้วก็เลนตาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโฟกัสอยู่2อันใช่ไหมมีโฟกัสของเลนวัตถุก็ FO แล้วก็มีโฟกัสของเลนตาก็เรียกว่า FE E ก็ย่อมาจาก eye ตา O ก็ object กับวัตถุนั่นเองนะครับ อันนี้เราไปหมดแล้วนะแล้วตามนุษย์เราก็บอกไปแล้วเนาะเรื่องตานี่นะครับว่ามันจะมีม่านตาคอยปิดเปิดให้แสงเข้าออกได้มากหรือได้น้อยนะเข้ามาที่ตาเราได้มากหรือได้น้อยเรติน่าที่เป็นฉากรับภาพนะครับเวลาภาพแสงออกมานี่จะต้องไปตกที่เรติน่าเราถึงจะเห็นภาพชัดเจนถ้ามันไม่ตกมันไปตกสั้นเกินไปเราเรียกว่าสายตาสั้นถ้าตกยาวเกินไปเราเรียกว่าสายตายาว นะสายตาสั้นเกิดจากกระบอกตายาวมันถึงตกสั้นไงสายตายาวเกิดจากกระบอกตาสั้นมันถึงตกเลยไปไงครับแต่นอกจากกระบอกตาเราต้องดูที่เลนด้วยนะสายตาสั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากเลนตาหนาไปครับ แล้วก็สายตายาวเกิดจากเลนตาบางไปนะนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็การแก้สายตานะครับเลนสั้นนะสายตาสั้นสายตาสั้นเราใช้คำว่าสั้นเว้ายาวนูนในการแก้สายตาสั้นใช้เลนเว้าสายตายาวใช้เลนนูนนะครับ สั้นเว้ายาวนูน นะครับอันนี้ไปหมดแล้วนะทวนให้นะครับ เส้นใยนำแก้วนี่ผมผ่านไปแล้วสอนมาหมดแล้วนะแม่สีก็บอกไปแล้วเนาะแม่สีของสารกับแม่สีของแสงต่างกันตรงสีอะไรครับตรงสีเขียวกับสีเหลืองที่ต่างกันนะแล้วก็ต่างกันตรงกลางครับถ้าเป็นสารนี่จะได้สีดำถ้าเป็นแสงจะได้สีขาวนะครับตรงกลางนั้นนะครับ แล้วแสงที่ตาเรามองเห็นเราเรียกว่าเป็นช่วง visible light ก็คือช่วงที่อยู่ประมาณความยาวคลื่นอยู่ที่400นาโนเมตรถึง700นาโนเมตรก็คือมี7สีที่เราเห็นนะครับสูงกว่านั้นต่ำกว่านั้นมีนะต่ำกว่านั้นเราเรียกว่าอัลฟาเรดสูงกว่านั้นเขาเรียกอุลตราไวโอเลตนะอย่างเงี้ยนะครับนะ มาลองดูคนสายตาสั้นตรงนี้เราจะจบตรงนี้นะครับ10ข้อตรงนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ คนสายตาสั้นต่างจากคนสายตาปกติอย่างไรเอา แมนจูครับข้อหนึ่งตอบเลยครับ
ครับ
สายตาสั้นต่างจากคนสายตาปกติอย่างไร
สั้น
อธิบายไปละ
งองู
สายตาสั้นเกิดจากลูกตายาวเกินไป หรือเลนตาหนาไป ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปข้อ2ถ้าใช้เลนนูนซึ่งมีความโฟกัสมีโฟกัส8เซนส่องดูวัตถุห่างจากเลน12เซนจะเกิดภาพอย่างไรคำนวณเลยครับ ง่ายๆครับ เขาให้โฟกัสก็มี F แน่ แล้วก็ส่องดูวัตถุห่างจากเลนก็มีระยะวัตถุครับ ระยะวัตถุห่างจากเลนคือระยะวัตถุนะ12เซนก็ U ครับตัว U หรือตัว S ของเรา อ่ะมี F มี U ถาม V ใช้สูตรเลย1ส่วน F เท่ากับ1ส่วน U บวก1ส่วน V เลยคำนวณมาเลยอย่างรวดเร็วครับ อ่ะได้ยังเอาใครดีเอาเกรดได้ยังครับข้อ2
ครับผม
ตอบยังครับ
ตอบเป็น ภาพเสมือนครับ
เกิดภาพอย่างไรระยะเท่าไหร่คำนวณยัง
ผมได้-1อะครู
ได้-1แล้วเดี๋ยวก่อนนะเอาคำตอบแรกก่อนเนาะมันเป็นโฟกัส8แล้ววางไว้12โฟกัส8แล้ววางไว้12แสดงไม่ได้วางไว้หน้านะมันวางหลังโฟกัสอีกนะถ้าโฟกัสเป็น8 C ต้องเป็น16แสดงว่า12เนี่ยผมวางวัตถุระหว่าง C กับ F นะ แล้วเลนนูนระหว่าง C กับ F นี่กรณีที่3นะครับ กรณีที่3จะได้ภาพขนาดใหญ่เป็นภาพจริงหัวกลับเห็นไหมถ้าเราแม่นไอ้สีหน้าที่ครูว่าเนี่ยเราจะตอบได้หมดเลย ข้อนี้เก็ตผิดแล้วนะครับนะ <laughs> เกิดภาพเนี่ยนะ มาลองดูตะกี้ครูบอกแล้วนะว่าจะเป็นภาพจริงหัวกลับนะครับและขนาดใหญ่ต้องตอบข้อคอควายครับ นี่นะครับรู้ได้ยังไงก็ต้องดูตัวเลขโฟกัสเป็น8แล้วก็ วางไว้ที่12โฟกัสเป็น8 C ก็ต้องเป็น16ก็เป็น2เท่านะอยู่ระหว่าง16กับ8ก็อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางกรณีที่3ต้องได้เป็นภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่ ถ้าแม่นนะถ้าแม่นจะเป๊ะเลยจะได้เลย ถามอะไรก็ตอบได้อับดุลถามอะไรตอบได้ <laughs> ข้อ3จากภาพ F คือจุดโฟกัสของเลนนูนถ้าวางวัตถุที่จุด A จะปรากฏภาพณตำแหน่งใดอ้าว ลักษณะข้อสอบเธอก็จะเป็นประมาณนี้ก็ต้องแม่นสีหน้านั่นอีกเหมือนกันถึงจะรู้ ภาพเกิดที่ F ดูนะภาพเกิดที่ F ตรงนี้นะ แล้วก็เอ้ยจากภาพโทษทีจากภาพ F คือจุดโฟกัสอันนี้เป็นโฟกัส ของเลนนูนถ้าวางวัตถุที่จุด A วางไว้ตรงนี้ จะเกิดภาพณตำแหน่งใด นี่เป็น F แล้ววางไว้ตรงนี้จะเกิดภาพอย่างไรถ้าใครแม่นสีหน้าตะกี้นั้นได้เลยล่ะ เลนนูนภาพที่เกิดขึ้นนะครับดูแล้วไม่ใช่ตำแหน่งหน้าเลนใช่ไหมถ้าไม่ใช่ตำแหน่งหน้าเลนก็จะเกิดภาพอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนี้หมด4กรณี มี4กรณีที่เกิดอยู่ตรงนี้นะถ้าไม่ได้วางที่โฟกัสกรณีที่4ที่ขนานกันนะแล้วก็ไปเกิดอันนั้นก็ตัดทิ้งไป นะมันก็จะเหลือแค่โอ้ยสบายเลยนะครับพอจะตอบได้ไหมว่าจะตอบอย่างไร เสียแล้วกันเสีย
ครับ
เกิดภาพที่ไหนครับ
อยู่หน้า F ครับ
อยู่หน้า F
อยู่หน้า F
อยู่หน้า F เหรอผิดครับ โอ้ยต้นข้าวอยู่หน้าไหนอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับต้นข้าว
อยู่ตรงหลังซีค่ะ
อยู่ตรงหลัง C แง่ชื่นใจ นะ ชื่นใจเลยนะเนี่ยต่อข้อคอควายต้องอยู่ที่ดี เพราะว่าวางไว้ระหว่างอะไรระหว่างโฟกัสกับ center ตะกี้ใช่ไหมนี่ตะกี้8และ12และ16อ่ะและ A เป็น12อ่ะมันก็จะเกิดภาพที่ดีก็คือเป็นภาพขนาดใหญ่หัวกลับนะเป็นภาพจริงยังไม่แม่นนะยังไม่แม่นอีกสักข้อนึงสุดท้าย กล้องโทรทัศน์ซึ่งประกอบด้วยเลนส์นูน A และ B ซึ่งมีความยาวโฟกัส2และก็10เซนติเมตรตามลำดับไม่ใช่กล้องที่ส่องดูวัตถุนอกหน้าต่างควรจัดตำแหน่งของเลนส์ลักษณะใดให้ดูไปเลยกันก็ได้ก็ดูตอบข้อขอไข่ครับในการจัดนะครับถ้าตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น10นะตรงนี้นะครับระยะห่างมันนับมันจะได้พอดีกันไงจะได้พอดีแล้วจะได้ภาพจะได้ออกมาชัดเจน คือระยะของกล้องนะความห่างกล้องเวลาเราดูกล้องเนี่ยเราจะชักเข้าชักออกให้มันยาวหรือมันสั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เราพยายามปรับเอาดึงออกไปแล้วดึงเข้ามาเนี่ยก็แสดงว่าเราต้องการให้ไอ้ FO บวกกับ FE ได้ครับ ถ้าด้านนี้เป็น2ด้านนี้เป็น10มันก็ต้องได้12ถ้าได้12ตรงเราต้องตั้งเลนให้ห่างกัน12โอเคไหม ระยะของเลนจะต้องเท่ากับ FO บวกกับ FE นะครับอธิบายไปเนาะ สุดท้ายข้อนี้ละกันเอาสุดท้ายนะเอาให้ได้แล้วเลิกเลยวางวัตถุหน้าเลนนูนอันหนึ่งมีแต่เลนนูนฮะทำให้เห็นภาพชัดเจนที่ระยะภาพนั้นห่างจากเลน3เท่าของระยะวัตถุ โอ้ยไม่ถูกจังหวะ นะ3เท่าของระยะวัตถุถ้าวัตถุสูง2เซนติเมตรภาพจะสูงเท่าไหร่หาความสูงมาครับ เรียกสูตรเลยก่อนเลยครับเรียกสูตรก่อนเลยทำเลยครับเร็วๆเข้าเอา วางวัตถุหน้าเลนนูนอันหนึ่งก็วาดเลนนูนก่อนนะทำให้เห็นภาพชัดเจนที่ระยะภาพนั้นห่างจากเลน3เท่าของระยะวัตถุ ก็คือระยะวัตถุเป็น1ระยะภาพเป็น3เท่าอะครับ แล้วถ้าวัตถุสูง2เซนภาพจะมีความสูงเท่าไหร่ดูซิใครจะคิดได้เซนได้ไหมเซน
ยังไม่ได้ครับ
คิดว่าได้ไหม
ไม่ค่อยแน่ใจครับ
ไม่ค่อยแน่ใจงั้นดูเฉลยเลย <laughs> ถ้าเซนยังไม่แน่ใจได้ดูเฉลยเลยดูนะครับ เราจะใช้สูตรขนาดภาพส่วนขนาดวัตถุก็คือ U LV ส่วน U เนาะเท่ากับ I ส่วน O โอเคไหมเพราะเรามีข้อมูลอยู่4ตัวเนี้ยใช่ไหมเรามีข้อมูลอยู่4ตัวนะแล้วเราก็แทนไปเลยว่าขนาดภาพเขาบอกว่าไอ้ขนาดวัตถุกันเนาะ2เราใส่ข้างล่างเป็น2ส่วนขนาดภาพเราติดไว้นะเพราะเราต้องการหาใช่ไหมเสร็จแล้วก็ระยะภาพครับระยะภาพเราใส่เป็น 3x ก็ได้หรือ3ก็ได้ระยะวัตถุเราก็ใส่เป็น x เดียวหรือเป็น1ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้ง นะครับเราก็จะได้ออกมานะครับ อันนี้ในที่นี้เราใช้เป็น1นะอันนี้ก็ต้องเป็น3ใช่ไหมคุณจะใส่เป็น 3x หรือ x มันไปตัด x เองแหละหรือจะใส่เป็น3เป็น1ก็ได้ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นระยะภาพระยะวัตถุออกมามันจะได้ออกมาเท่ากับ6ถ้าย้ายไปคูณนะย้ายไปคูณงงตรงนี้ไหม ขนาดภาพเราก็ดูขนาดภาพของเราเป็น ตัว i ตัว i ตัว i ติดไว้นะแล้ววัดขนาดวัตถุเนี่ยนะครับขนาดวัตถุเรามี2เราใส่2ก่อนนะเสร็จแล้วก็ระยะภาพ นี่เราใส่เป็น3หรือจะ 3x ก็ได้นะเพราะเราไม่รู้จริงๆเป็นเท่าไหร่มันเป็นบอกเป็น3เท่าเลยใช่ไหมแล้วระยะวัตถุเราอาจจะใส่เป็น x หรือใส่เป็น1ก็ได้ โอเคไหมแล้วถ้าใส่เป็น x หรือ x ตัด x ใช่ไหมมันก็เหลือ3กับ1อยู่ดีถูกไหมครับนะเสร็จแล้วเธอก็ย้ายสิเนี่ยเธอก็ย้ายตรงนี้ตะกี้เราย้ายมาก็จบแล้วย้ายมาคูณก็จบแล้วตะกี้เราเป็น2ย้ายมาคูณ3ก็ได้แล้ว6นะ ก็ตอบแล้วครับแค่นี้นะครับไม่ยากอะไร